ฮัลโหลทุกคนคลิปต่อมาเลยก็คือถ่ายจากคลิปก่อนเลยนะคะถ่ายวันเดียวกันก็เสื้อตัวเดียวกันก็อย่าว่ากันนะคะ <laughs> วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์การทำจิตอาสาโรงเรียนอนุบาลเนาะมันต่างกันมากเลยนะคะต่างจากการเป็นออแพร์ต่างจากการทำบ้านพักคนชรามากๆเลยตอนนั้นเข้างานแปดโมงนะคะเลิกงานสี่โมงมีประชุมทุกวันพุธหลังเลิกงานจนถึงประมาณห้าโมงครึ่งหน้าที่ในการทำงานในแต่ละวันก็คือก็เล่นกับน้องๆนั่นแหละ <laughs> ก็ดูแลน้องๆเล่นกับน้องๆนะคะหรือว่าชวนน้องทำกิจกรรมด้วยกันก็คือคอยเฝ้าระวังนั่นแหละมันต่างกับการเป็นออแพร์ตรงที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นกับน้องนะคะคือถ้าเกิดว่าจะเล่นกับน้องอ่ะก็เป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่แบบเออเราก็ควรจะทำบ้างแต่ว่าด้วยความที่เราทำงานในโรงเรียนอนุบาลเนี่ยเด็กมันก็เยอะมากเยอะมากมันไม่สามารถดูแลได้ทั่วถึงขนาดนั้นนะคะสมมติว่านั่งทำกิจกรรมกับน้องๆกลุ่มหนึ่งประมาณ สี่ห้า คนแล้วไอเด็กที่เหลือก็คือเราก็ไม่สามารถแบบไปโฟกัสน้องที่เหลือได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยากหน่อยนิดนึงถ้าสถานการณ์มันไหวเราก็นั่งทำกิจกรรมกับน้องๆนะคะวันวันหนึ่งเป็นยังไงบ้างก็คือเรามาถึงที่ทำงานประมาณสิบห้านาทีก่อนทำงานแล้วก็ไปนั่งรอในห้องทำงานแล้วก็นั่งกินนั่งอะไรของเราจนถึงเวลาทำงานเราก็เดินไปที่กลุ่มเด็กอนุบาลของเรานะคะแล้วก็เหมือนคอยรับน้องกลุ่มเรามีเพื่อนที่ทำงานอยู่สองคนนะคะคือมีคนผู้หญิงคนนึงคนผู้ชายเราสามคนสองคนนั้นนะคะหนึ่งในสองคนนั้นนะเขาจะมาก่อนแปดโมงเนี่ยสิบห้านาทีเพื่อที่จะมารอรับเด็กๆนะคะเด็กๆสามารถมาได้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้วค่ะคือมันจะมีกะทำงานสองกะกะเช้ากับกะกะธรรมดากะเช้าก็คือมาก่อนชั่วโมงนึงมาเจ็ดโมงเลิกสามโมงกะธรรมดาก็มาแปดโมงเลิกสี่โมงเซฮายน้องๆนะคะแบบรับน้องๆมาจากผู้ปกครองแล้วก็ freedom ทำอะไรก็ได้ <laughs> ทำอะไรก็ได้แบบอยากทำอะไรก็ทำเลยส่วนใหญ่ตอนเช้าเราก็จะชวนน้องๆกินข้าวอย่างตอนช่วงที่ยังมีโควิดอยู่เนี้ยน้องๆก็ต้องกินข้าวในกลุ่มมันก็จะมีโต๊ะอยู่ในในกลุ่มแล้วนะคะเราก็จะต้องแบบเหมือนคอยดูแลว่าน้องๆกินข้าวเช้าแล้วหรือยังบางคนเขาก็จะกินมาจากบ้านนะคะถ้าเขากินมามาจากบ้านเราก็ปล่อยเขาไปเล่นได้เลยเขายังไม่ได้กินแล้วก็แบบชวนเขามากินหรือถามเขาว่าเออเนี่ยนั่งกินกับเพื่อนสิอะไรอย่างนี้อ่าลืมบอกน้องๆในกลุ่มของเราก็คืออายุสามขวบถึงถึงห้าขวบนะคะแต่ว่าหลังๆก็มีสองขวบมาด้วยเพราะว่ากลุ่มเด็กเล็กมันเต็มเขาก็เลยเหมือนต้องแบบผลัดเด็กมาที่กลุ่มที่โตขึ้นช่วงเช้าก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็แค่ต้องดูแลว่าถ้าน้องมาถึงแล้วน้องยังไม่กินข้าวเช้าก็พยายามบอกให้เขากินข้าวเช้าก่อนก็คือเขาจะออกไปเล่นข้างนอกก็ได้จะเล่นข้างในก็ได้ข้างในมันก็จะมีห้องให้น้องไปเล่นได้มันก็จะมีห้องพวกของที่เอาไว้ต่อแล้วก็สร้างเป็นพวกเลโก้พวกไม้บล็อกพวกอะไรก็ตามที่มันแบบใช้มือในการแบบเล่นก็จะเป็นอยู่ในห้องนี้มันก็จะมีห้องหนึ่งเป็นห้องที่ให้น้องแบบได้ active ได้กระโดดโลดเต้นเล่นกับลูกบอลได้ปาของเล่นลูกบอลเบาๆเนาะไม่ได้ทำลายข้าวของอะไรแบบนั้นนะก็จะมีเหมือนเหมือนเหมือนเป็นบล็อกนิ่มๆอ่ะให้น้องแบกแล้วก็ต่อเป็นปราสาททำสร้างบ้านโจมตีอะไรอย่างงี้เขาเรียกว่าห้อง active นะคะก็คือห้องที่น้องสามารถแบบกระโดดโลดเต้นเล่นดนตรีเสียงดังได้ก็อีกห้องนึงจะเป็นห้องศิลปะก็เป็นห้องที่น้องเข้าไปแล้วก็สามารถนั่งวาดรูปตัดแปะแล้วก็เล่นมีกาวให้มีกากเพชรมี กระดุมมีมีทุกอย่างของบางอย่างอ่ะก็น้องก็จะต้องมีคุณครูก็คือพวกเรานั่นแหละเป็นคนคอยดูแลนะคะ ของบางอย่างน้องก็สามารถหยิบไปเล่นเองได้เลยอย่างพวกกระดงกระดาษอะไรอย่างเงี้ยน้องสามารถหยิบไปตัดแปะได้แบบกาวแท่งอย่างเงี้ยน้องใช้เองได้ ถ้าเป็นกาวน้ำน้องจะไม่ได้อนุญาตให้ใช้เองนะคะแล้วสีไม้อย่างเงี้ยน้องใช้เองได้ แต่ถ้าเป็นพวกพู่กันพวกสีน้ำอย่างเงี้ยเราจะต้องมีคุณครูอยู่ด้วยนะคะ ไม่งั้นน้องจะไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้น้องน้องๆก็จะรู้รู้กฎของโรงเรียนมันก็จะมีเหมือนเป็นสีอะค่ะ ถ้าเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยแปลว่าน้องๆหยิบไปเองได้ แต่ถ้าเป็นสีแดงแปลว่าต้องมีคุณครูอยู่ด้วยถึงจะหยิบไปได้นะคะ น้องๆก็จะรู้แล้วก็เข้าใจกฎ ถ้าคนไหนที่ทำผิดกฎก็คือ น้องก็จะต้องได้รับผลที่ตามมาอารมณ์นั้น มันไม่ใช่การลงโทษนะคะ อย่างเช่น ก็คือไม่ให้เข้าห้องนั้นเลยทั้งวัน จะไม่มีการไปยืนที่มุมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อลงโทษอะไรเงี้ยไม่มีนะคะด้านนอกก็จะเป็นสวนใหญ่ๆให้น้องได้วิ่งเล่น มีที่ปีน มีทรายให้เล่น ซัมเมอร์ก็มีน้ำให้เล่น มีบ้านอินเดียแดง มีสวิง ชิงช้าอะไรแบบเอามีอันนี้ด้วยจักรยานคันเล็กๆขี่แบบว่าเหมือนไล่กันเราก็ลงไปขี่ได้นะ แต่มันก็จะแบบมันจะขี่ยากหน่อยเพราะมันคันมันเล็กใช่ไหมประมาณบ่ายโมง เด็กที่พ่อแม่เขาจะมารับเร็ว เด็กก็จะเริ่มน้อยลงตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่เด็กก็จะทยอยกลับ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 บ้านกันไป จนถึงสี่โมงแล้วก็กลับบ้านแค่นี้เลย สบายกว่าออแพร์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราไม่ต้องโฟกัสกับเด็กแค่คนสองคน ส่วนใหญ่จะเป็นการดูอยู่ห่างๆมากกว่า ถ้าน้องมีปัญหาแล้วก็เคลียร์เองไม่ได้ เราก็จะต้องไปช่วยเคลียร์ ต่างกับออแพร์ตรงที่ที่โรงเรียนอนุบาลนะคะ เขาจะสอนให้เด็กทำเองทุกอย่าง ซึ่งกลายเป็นว่าการสอนให้เด็กที่ทำเองอ่ะมันไม่ใช่การเธอต้องทำเองนะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่การพูดอย่างเงี้ยแต่มันเป็นการที่พูดเหมือนประมาณว่าน้องประมาณว่าโอ๊ยทำไม่ได้อ่ะมันจะเป็นการพูดกลับไปเลยเธอทำได้เธอโตแล้วเธอเจ๋งแข็งแรงเธอสามารถทำสิ่งนี้ได้ด้วยตัวเองเด็กสองขวบเริ่มต้องทำอะไรเองเขาจะต้องรู้กฎจะต้องถอดรองเท้าเองเอาของไปเก็บเอง กินข้าวแล้วก็เอาจานไปเก็บเองนั่นคือสิ่งที่เขาสอนเลยสิ่งที่เด็กจะต้องทำถ้าเด็กคนไหนไม่ทำเขาก็จะต้องพยายามสอนให้เด็กคนเนี้ยทำคือเด็กทำเองหมดทุกอย่างเลยอะแทบไม่ต้องทำอะไรให้เลยนอกจากเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วก็บางสิ่งที่น้องทำเองไม่ได้จริงๆสนุกมากตลกมากแล้วก็รักน้องมากเหนื่อยมากค่ะ <laughs> เนี่ยแหละค่ะอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ในการทำงานในโรงเรียนอนุบาลนะคะ เราไม่แน่ใจว่าเราเล่าอะไรตกไปบ้างหรือเปล่าก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย